รุ่นน้องโพสต์ถึงสมรักษ์ คำสิงห์เหรียญมีสองด้านเรื่องนี้แปลกๆมนัสบุญจำนงกำปั้นคนดังชาวไทยออกมาพูดถึงกรณีประเด็นข่าวเช้าของสมรักษ์ คำสิงห์ ตำนานกำปั้นนักมวยรุ่นใหญ่หลังมีข่าวเช้ากับเด็ก สิบเจ็ด ปีที่จังหวัดขอนแก่น จากเหตุการณ์จากผับไปถึงที่พักพร้อมทิ้งประโยคเด็ดส่งท้าย โดยมนัสบุญจำนงออกมาพูดว่าพี่คือพี่ชายผมผมอยู่กับพี่มาตั้งแต่เด็กผมรู้นิสัยพี่ดีครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ครับ อันไหนผิดพี่ก็ยอมรับผิดก็ว่าตามกฎหมายครับแต่อันไหนไม่ผิดก็สู้ครับพี่ คนเราเหรียญมันมีสองด้านค่อยๆๆดูนะครับผมว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆครับใครมองอย่างนั้นผมไม่สน เพราะคนนี้เปรียบเหมือนพี่ชายผมครับ